สุดยอดนักขายมีความเชี่ยวชาญและประสบการณ์สูง แต่ทำไมไม่สามารถสร้างรายได้แบบ Passive Income ในการตลาดเครือข่ายได้ เป็นเพราะอะไรหรือทำพลาดตรงไหน วิดีโอนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมาทำเข้าใจก่อนนะคะว่านักขายเก่งๆหลายๆคนเลย สามารถที่จะสร้างสินทรัพย์มหาศาลให้กับองค์กรได้ ถ้าเพียงแค่พวกเขาเข้าใจเนื้อหาใน 10 NAPKINs และนำไปประยุกต์ใช้ในการสร้างองค์กรได้ นักขายส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจว่า MLM เป็นเพียงวิธีทำการตลาดวิธีหนึ่งเท่านั้น เราไม่ได้อุปถัมภ์คนเข้ามาเพื่อขายตรง แต่เราอุปถัมภ์คนเข้ามาสู่การตลาดเครือข่าย เพื่อให้เขาเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองอย่างแท้จริงนะคะ คุณลักษณะพิเศษของนักขายเนี่ยก็คือพวกเขาเนี่ยมีความสามารถมากเลยในการรวบรวมข้อมูล จุดดีจุดเด่นของสินค้าที่พวกเขาสนใจได้อย่างรวดเร็วนะ แล้วสามารถที่จะเอาสินค้าออกไปขายให้คนแปลกหน้าได้ โดยที่คำปฏิเสธใดๆของคนแปลกหน้าเนี่ยไม่ได้มีผลกับเขามากนัก ซึ่งสิ่งเหล่านี้ต้องบอกว่ามันอยู่ในตัวนักขายอยู่แล้ว เป็นทักษะเฉพาะตัวของเขาอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องไปบอกเขาหรอก แต่สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือให้พวกเขาเหล่านี้เข้าใจกระบวนการสอนเพื่อสร้างและสอนเพื่อสอนต่อ หรือที่เราเรียกว่าการอุปถัมภ์เป็นสอนเป็นนั่นเอง เพราะถ้าพวกเขาเข้าใจกระบวนการเหล่านี้นะ นักขายเขาก็จะรู้ว่าเขาไม่จำเป็นต้องออกไปขาย แต่สามารถที่จะสร้างรายได้แบบ Passive Income ในการตลาดเครือข่ายได้เลยค่ะ นักขายส่วนใหญ่นะคะมักจะคิดว่าการที่ท่านอุปถัมภ์ใครสักคนหนึ่งเข้ามา คือการได้ลอกแบบความรู้และทักษะเรียบร้อยแล้ว ซึ่งในความเป็นจริงกระบวนการนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ เพราะถ้ามีเหตุให้ท่านต้องออกจากธุรกิจนี้ไป ใน A นะที่ท่านอุปถัมภ์เข้ามาเนี่ยเขาก็จะออกไปด้วย เพราะเขายังไม่มีความรู้หรือทักษะใดๆที่จะไปต่อในธุรกิจนี้ แล้วเขาก็จะคิดว่า MLM ไม่สามารถทำเงินได้หรอก เป็นไปไม่ได้หรอก เพราะขนาดตัวท่านเองเนาะ มีความรู้มากกว่า ทำมาก่อน ก็ยังออกจากธุรกิจนี้ไปเลย นาย A ก็จะจากไปเพียงเพราะเขายังไม่เข้าใจจริงๆ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วกระบวนการนี้จะเสร็จสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อต้องทำลงไปลึกอย่างน้อย 3 ชั้น เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูจากตัวอย่างกันค่ะ สมมุติถ้าท่านอุปถัมภ์ทอมเข้ามา ถึงขั้นตอนนี้ถ้าท่านไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ไม่ต่างจากนาย A เมื่อสักครู่เนาะ ทอมก็จะออกจากธุรกิจนี้ไปด้วย เพราะทอมก็จะไม่รู้ว่าต้องไปยังไงต่อ เพราะฉะนั้นนะคะ ในกระบวนการนี้ท่านจะต้องสอนทอม ให้ทอมรู้วิธีที่จะไปอุปถัมภ์แคโรเข้ามา นี่คือขั้นตอนของการสอนเพื่อสร้างให้กับทอมแล้วเนาะ ต่อไปนะคะ สอนเพื่อสร้างเพียงอย่างเดียวยังไม่พอ เราต้องสอนทอมให้ทอมรู้วิธีที่จะไปสอนแคโรเพื่อให้อุปถัมภ์เบ็ตตี้เข้ามา นี่คือการสอนเพื่อสอนต่อแล้ว เมื่อถึงตรงนี้ท่านก็จะมีองค์กรเกิดขึ้น 3 ชั้นลึกที่เขารู้กระบวนการอุปถัมภ์เป็นสอนเป็นแล้ว ถ้ามีเหตุให้ท่านต้องออกจากธุรกิจนี้ไป หรือไปทำสายงานใหม่ แน่นอนค่ะว่าสายงานนี้เขาจะยังคงอยู่ และสามารถที่จะทำงานต่อไปได้ เพราะเขารู้กระบวนการอุปถัมภ์เป็นสอนเป็นแล้ว แต่ก็อีกนั่นแหละค่ะนักขายเขาก็จะเข้าใจว่าการอุปถัมภ์ก็คือการสปอนเซอร์คนเข้ามาในองค์กรใช่ไหม เขาทำไงเขาก็ไปสปอนเซอร์สิคะ สปอนเซอร์ สปอนเซอร์ แล้วก็สปอนเซอร์คนเข้ามาในองค์กร นักขายเก่งๆหลายๆคนเลยสามารถสปอนเซอร์คนเข้ามาได้เนี่ยต้องบอกว่า 3-4 คนต่อสัปดาห์เลย แล้วถ้านักขายเขาคิดว่าโอเคเขาต้องการสปอนเซอร์คนให้ได้ 130 คน แล้วให้ 130 คนนี้ไปสปอนเซอร์คนละ 5 คนเข้ามา ก็จะเกิดคนขึ้น 650 คน รวมกับคนที่เขาสปอนเซอร์เข้ามา 130 คน ก็จะมีคนในองค์กรเกิดขึ้น 780 คน คุ้นๆกับตัวเลข 780 ไหม ที่ออนเคยพูดใน EP พลังทวีคูณเนาะ ก็คือถ้าคุณมีคนในองค์กร 780 คนเนี่ย ต้องบอกว่าสามารถสร้างรายได้มหาศาลให้กับองค์กรได้เลย แต่เดี๋ยวก่อน ในความเป็นจริงนะคะ กว่านักขายจะสปอนเซอร์ถึงคนที่ 130 ต้องบอกว่าคนแรกๆที่เข้ามาก็อาจจะออกไปแล้วก็ได้ เพราะนักขายเองไม่มีเวลามากพอที่จะดูแลคนได้อย่างทั่วถึง คนที่ขาดการดูแลขาดการติดต่อก็จะห่างและหายไปที่สุด แล้วนักขายทำไงต่อ เขาบอกเขาสปอนเซอร์เก่งนะ เขาก็เลยสปอนเซอร์อีก สปอนเซอร์คนเข้ามาอีก แล้วคนก็หายไปอีก เพราะว่าตัวเองดูแลได้ไม่หมดไง แล้วทำไงต่อ สปอนเซอร์ใหม่ ทำอย่างนี้วนไปซ้ำๆเนาะ ทำไปจนเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าหยุดทำเมื่อไหร่รายได้ก็หยุดเมื่อนั้น เขาทำงานหนัก แต่ผลลัพธ์ที่ได้ไม่เป็นไปอย่างที่คาดคิดไว้ ก็อาจจะทำให้เขาเกิดอาการท้อเหนื่อย แล้วก็ออกจากธุรกิจนี้ไป แต่ถ้านักขายเนาะเข้าใจเกี่ยวกับกฎของพลังทวีคูณ เขาจะรู้ว่าเขาจะทำงานกับคนจริงจังเพียงแค่ 5 คนลึกลงไป 4 ชั้น ก็จะเกิดคน 780 คนขึ้นเช่นกันค่ะ เห็นไหมคะว่าความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ของนักขาย สามารถสปอนเซอร์คนเข้ามาได้มากก็จริง แต่ไม่สามารถที่จะดูแลคนได้อย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถทำให้นักขายเข้าใจกระบวนการทั้งหมดที่กล่าวมาแล้ว สุดยอดนักขายจะกลายเป็นนักสร้างองค์กร ที่ประสบความสำเร็จมีรายได้แบบ Passive Income ในการตลาดเครือข่ายไม่ยากเลยค่ะ แต่การเริ่มต้นอย่างถูกวิธีต้องทำอย่างไร เพราะการติดกระดุมเม็ดแรกผิด เม็ดต่อไปก็จะผิดไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าพลาดเลยกับ EP ถัดไปเนาะในหัวข้อ 4 สิ่งที่จำเป็นต้องทำถ้าต้องการสำเร็จในการตลาดเครือข่าย อย่ารอให้เจอวิกฤตแล้วคิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เรามาเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่ชีวิตอิสระในแบบที่เราต้องการกันค่ะ แล้วพบกันใน EP ถัดไปนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ORNs Rangsimanie สวัสดีค่ะ